If you ever see a ducky, a ducky, a ducky. If you ever see a lion, a lion goes roar. Hey. Are you ready? Study about the body, okay? High five. น่าใช่ body โอเค high five ยังไม่ได้ถ่ายเลย High five ก่อน High five High five หนูรู้เหรอมีคนดู อ๋อ ยังยังอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ Are you ready? One. High five. Remember and show me your body, okay? One, two, three. Shoulder ไหล่กิ้ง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  Eyelash bling bling bling. Cheek แก้ม แก้ม คิ้วคิ้ว Hand bye bye. Leg ขา ขา Eyebrow คิ้วคิ้วคิ้วจมูกอยู่ไหน จมูก Nose nose Bottom ก้น ตูด คาง chin นี่หัวเข่า หัวเข่า หัวเข่า Finger กลิ้ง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 นิ้ว นิ้ว ไม่ใช่ตูด ไม่ใช่ตูด ไม่ต้องโชว์ตูด โชว์ตูดบ่อย ตอนนี้1 ขวบ ประมาณ1 ขวบ 3 เดือน ต่อค่ะอะไร Eye eye ตา ตา bling bling Eye อยู่ไหน eye เธอไม่ต้องโชว์ก้นเยอะ Ear หู หูอยู่ไหน หูอยู่ไหน หูอะจิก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 หู หูใช่ไหม And นิ้วเท้า toe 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 นิ้วเท้า toe โอเค Tooth ฟันยี Hair ผม ผมสยายสวย Mouth ปากหลัง back ไหน back เออ back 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 แบบนี้นี่ back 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 หลัง หลังนี้นี่หลังนี่หลังหลังเออหลัง โอเค Head ศีรษะหัว Foot เท้า เท้า Arm แขน arm arm แขน โอ้กุลีกุลีแขน Face beautiful face beautiful ไหม Face beautiful ดิ face beautiful อ่าบี Neck คอ Fingernail เล็บมือ Elbow strong สวัสดีค่ะ Shoulder จริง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 โอเค finish high five high five ไหมเอาไม่เอาใช่ไหมเอาต่ออ่ะโอเคเล่นเอง Shoulder elbow ศอก fingernail neck คอเธอเรียนอะไรของเธอมันยังไงกันปากเมาส์ปากเมาส์ปากอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะจมูกคิ้วแล้วอะไรตา eyelash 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 It's like her share study share.
Yes.
Yeah. You want to learn about animal? Hand. Bye bye. ใช่ So smart, you remember already. หนูจำได้เหรอคะโอเคอาลัมซัมซัมอาลัมซัมซัมโอกุลิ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 ลัมซัมซัมอาลาบีอาลาบีโอกุลิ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 รัมซัมซัมอาลัมซัมซัมอาลัมซัมซัมโอกุลิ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  You wanna study? Okay. Hand. Bye bye. Hand. Hand ค่ะ มาเล่นเรียนกัน Cheek แก้ม Eyelash ปลิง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 สิปลิงปลิงปลิงคุณครู คุณครูเอร่า คุณครูเอร่าทำไมคะ คุณครูเอร่า คุณครูเอร่ารื้อเหรอคะอุ๊ยคุณครูเอร่ารื้อเหรอ Nose จมูกเย้ฟังตั้งใจครูตั้งใจฟังครูนะคะคุณครูมีเรื่องจะสอนนี่คุณครูเต้น shoulder shoulder จำได้ด้วย shoulder จริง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 เป็นยังไงคะจริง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 โอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะคะหนึ่งอือฮึพอไหมนี่อะไร